น่าเศร้าจริงๆ สร้างเพลงดังนับสิบ แต่ตอนตายเงียบงันรันทด เป็นอีกหนึ่งครูเพลงที่สร้างผลงานเพลงโดดเด่น เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ แต่ตัวผู้แต่งไม่เป็นที่รู้จัก และบั้นปลายต้องอยู่อย่างตกระกำลำบาก จากไปอย่างเงียบๆ ไร้ความสนใจจากผู้คน ครูเพลงท่านนี้มีชื่อว่าอาจินต์นิลเพชร ลำพังเอ่ยเพียงชื่อ หลายคนอาจส่ายหน้าว่าไม่เคยได้ยิน แต่หากเอ่ยถึงผลงานของท่าน คอเพลงต้องรู้จักแน่ๆ ไม่เพลงใดก็เพลงหนึ่ง ผลงานเพลงที่ครูอาจินต์นิลเพชรแต่งคำร้องทำนองแล้วดังสุดๆ ได้แก่เพลงนางโลม ขับร้องโดยดอนสอนระเบียบ
นางโลมโลมไหลให้ชายชมเล่น เพราะความยากเข็น ใครจะเห็นใจเล่า นางโลมโลมเล้าเอาเรือนร่างพลี ขายศักดิ์ศรีขายความดีขายเวลา
เพลงอื่นๆที่ดอนสอนระเบียบเป็นผู้ขับร้อง และครูอาจินต์นิลเพชรเป็นผู้แต่ง ก็เช่นเพลงเอาความรักเธอคืนไป
เอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป อกหักจึงชังเกินตั้งตัวช้ำนี้เกินทนเพราะรักเพราะห่วงคนหลายใจ โอ้ว่าโอ้แสนงงงัน เจอเธอนั้นเดินคงคนใหม่
และขอเวลาหน่อยเป็นต้น
ขอเวลาสักหน่อยจะลบรอยแผลใจของเธอที่ทำช้ำนี้โดนเธอยำถูกเธอยำสะอาดแล้วทิ้งจากไป
ด้านเพลงลูกทุ่ง ครูอาจินต์นิลเพชรก็สร้างเพลงดังไม่ธรรมดา ตัวอย่างก็มีเพลงเธอช้ำเพราะคำลวง ยอดรักสลักใจ
เพราะคำอ่อนหวานที่เขาหล่อหลอก เพียงเขาบอกว่ารักเธอก็เลยเคลิ้ม
คนจนที่เธอเมิน สายันสัญญา
ชาตินี้พี่จนพี่เป็นคนอาภัพอับเฉาจนเงินทองมนมองเศร้า ถึงคราน้องเจ้าเมินมา
ยิ่งไปกว่านั้นเพลงที่โด่งดังมากจากฝีมือการแต่งของครูอาจินต์นิลเพชรก็คือเพลงที่แต่งให้บุษบาอธิษฐานได้แก่เพลงท้ารัก
จ้องมองกันอยู่ได้ข้องใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง ถ้าหวังฉันแน่จริง แน่จริงเรามารักกันนะ เรามารักกันนะ เอามาเอามา
และชอบคนมีตังเป็นต้น
ไม่รู้เป็น ยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์
รู้จักผลงานท่านพอสังเขปแล้วหวังว่าคงคุ้นหูและรู้จักท่านมากขึ้นนะครับน่าเสียดายยิ่งที่ทีมงานเราพยายามเสาะหารูปถ่ายของครูอาจินต์นิลเพชรจากหลายแหล่งแต่ไม่พบแม้แต่รูปถ่ายสักใบที่น่าเศร้ายิ่งกว่าก็คือวาระสุดท้ายของครูเพลงผู้สร้างผลงานยิ่งใหญ่นี้ช่างสะเทือนความรู้สึกเหลือเกินเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2554 หนังสือพิมพ์คมชัดลึกได้รายงานข่าวเศร้าว่าอาลัยอาจินต์นิลเพชรผู้แต่งเพลงนางโลมตายเงียบอาจินต์นิลเพชรนักแต่งเพลงเจ้าของเพลงนางโลมท้ารักชอบคนมีตังวัย 62 ปีเสียชีวิตอย่างเงียบเชียบโดยเผาศพที่วัดนิมมานรดีเขตภาษีเจริญกรุงเทพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม ปี 2554 ที่ผ่านมาครูก้องบ้องตื้นนักแต่งเพลงชื่อดังผู้แต่งเพลงสาวนาหารักและอื่นๆ
สาวนาจากน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาเกิดเป็นสาวนาหาคู่บ่มี
และเคยร่วมงานใกล้ชิดกับครูเพลงผู้ล่วงลับได้กล่าวถึงครูอาจินต์นิลเพชรว่าเรื่องราวของครูไม่ค่อยมีคนทราบนักแต่คลับคล้ายคลับคลาว่าพื้นเพเป็นคนกรุงเทพเคยทำงานก่อสร้างและมารู้จักดอนสอนระเบียบจากนั้นได้แต่งเพลงนางโลมให้ดอนสอนระเบียบขับร้องจนประสบความสำเร็จก่อนครูอาจินเสียชีวิตท่านอยู่แถวพัฒนาการหลังจากแม่ของครูเสียชีวิตทราบว่าครอบครัวครูก็ลำบากครูเขาเคยมาอยู่บ้านผมอยู่พักหนึ่งผมก็ให้เขียนเพลงตอนนั้นครูอาจินเกือบตายไปแล้วหนหนึ่งเพราะเขียนเพลงไปแล้วก็กินกาแฟไปกินมากจนชักตาค้างตอนตี 4 ถึง 6 โมงเช้าพวกเราก็เลยดูแลนวดกันจนอาการดีขึ้นครั้งหลังสุดก่อนตายประมาณ3วันเหมือนครูมาสั่งลาผมครูมาหาที่บ้านผมได้กลิ่นเหมือนดื่มมาด้วยและไม่ทันจะได้คุยกันมากนักหลังจากนั้น3วันก็ได้ข่าวเสียชีวิตก่อนหน้านั้นนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนายห้างท็อปไลน์ก็ได้เป็นเจ้าภาพบวชให้ครูอาจินจนสึกออกมาครูอาจินต์นิลเพชรมีชื่อจริงว่าสุจินนิลเพชรสร้างชื่อเสียงในวงการเพลงจากการแต่งคำร้องทำนองเพลงนางโลมให้ดอนสอนระเบียบขับร้องซึ่งบันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปี 2526 หลังจากนั้นก็มีเพลงลูกทุ่งที่แต่งให้บุษบาอธิษฐานร้องโด่งดังมากเช่นเพลงชอบคนมีตังท้ารักซึ่งต่อมาแมงปอชนทิชาได้นำมาร้องใหม่นอกจากนี้ผลงานของครูอาจินยังมีเพลงเธอช้ำเพราะคำลวงยอดรักสลักใจกาเอ๋ยกาคนจนที่เธอเมินสายันสัญญาขอเพียงคำลาสายันนิรันดรเพลงรักต่างวัยคำวอนก่อนจากกาญจนามาสิริและเพลงพลาดจนได้ชาวนากับงูเห่าขอเวลาหน่อยสามล้อลารักเป็นต้นข้อมูลเกี่ยวกับครูอาจินต์นิลเพชรเท่าที่สืบค้นได้เพิ่มเติมก็คือมีผู้ใช้นามแฝงว่าดุกดิกน่ารักได้เคยเล่าไว้ใน YouTube ว่ารู้จักกับผู้แต่งเพลงนางโลมซึ่งมีชื่อว่าอาจินต์นิลเพชรตอนที่รู้จักเป็นช่วงท้ายๆของชีวิตท่านที่อยู่ในสภาพติดเหล้างอมแงมในย่านใต้สถานีรถไฟฟ้าหัวหมากทุกครั้งที่เจอจะเห็นครูเพลงท่านนี้ มีสมุดและปากกาติดมือตลอด ชาวบ้านมองว่าเป็นคนเสียสติ เคยขอดูสมุดของท่าน พบเนื้อเพลงหลายเพลงในเล่มเช่น นางโลม เธอช้ำเพราะคำลวง ท้ารักและอีกหลายเพลง ท่านยืนยันว่าเป็นผู้แต่งเพลงในเล่มทั้งหมด ครูเพลงท่านนี้เสียชีวิตแล้ว หลานของครูได้เอาสมุดเล่มนั้นใส่ในโลง เผาไปพร้อมกับตัวท่านด้วย งานศพของท่านไม่มีนักร้องท่านใดมาร่วมงาน มีแต่นายห้างท็อปไลน์รับเป็นเจ้าภาพสวดศพนี่คือคำบอกเล่าที่เราขอยกมาทั้งดุนโดยไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือข้อจำกัดของการสืบค้นข้อมูลย้อนหลังที่จำเป็นต้องอ้างอิงจากสิ่งที่มีผู้บันทึกหรือเล่าไว้ไม่อาจไปสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องได้ เพราะอย่างที่ข่าวได้บอกไว้ว่าเรื่องราวของครูไม่ค่อยมีคนทราบนัก เราจึงได้แต่นำเสนอเท่าที่จะค้นเจอข้อมูล อย่างไรก็ดีหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ผู้ชมผู้ฟังรู้จักจดจำชื่อและผลงานของครูอาจินต์นิลเพชรได้มากขึ้นนะครับ แม้ว่าจะไม่มีภาพถ่ายของท่านเลยก็ตาม
นางโลมโลมไหลให้ชายชมเล่น เพราะความยากเข็น ใครจะเห็นใจเล่า ฉันรักเธอเพียงใดแล้วช้ำนั้นจะมีเท่าไรเห็นเห็นกันอยู่รู้รู้ในใจว่าใครคนไหนที่ทำช้ำแล้วเธอนั่นแหละช้ำแล้วคนไม่จริงใจพูดทำไมรักทำไมเจ็บปวดคราวนี้เธอนั่นทำเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
ไป เถิดนวลน้องของพี่หากชายไหนใครเขาดีสุขีนะนวลน้องเจ้า
เพราะคำอ่อนหวานที่เขาล่อหลอก เพียงเขาบอกว่ารักเธอก็เลยเคลิ้ม
แน่จริงเรามารักกันนะ เรามารักกันนะ เอามาเอามา ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเพจพร่างเพชรในเกร็ดเพลงและผู้ใช้นามแฝงว่าดุกดิกน่ารักขอบคุณมากครับ